แม่กับพินิจพิจารณาเด้อเรื่องอาหารการกิน
ครับ
งัวอย่าเอางัวเถ่า งัวน้อยตัวละ17,000 16,000ไปสั่น
เมื่อนี่ คู่แรก เป็นคิวเจริญคู่กับกล่องคาสิโนวากันเด้อคู่ที่สองฮอนโฮกับเพชรทวีศักดิ์คู่ที่สามเขยวังหินกับช่อ มะขามหวานนะครับ เรียบร้อยบอนะครับกับทีมงานโกแกนะครับ ทีมงาน
นั่นคือ
เตรียมต่อ
ได้รถครึ่งขั้นแล้วนะครับ
เตรียมสอดต่อสายไฟครับสำหรับทีมงานชาลิเปาครับ
โหลดในกล้องกับแจ้งไทยน้ำอยู่ในกล้องคาสิโนวาคู่แรกคิวที่สองมันคู่แรก กับเพชรทวีศักดิ์มันเพชรทวีศักดิ์แจ้งกับเทพนมนะครับ
ครับผม
กล้องคาสิโนวานี่ยังอยู่คู่แรกอยู่นะครับ
เราติดตามกันครับ มาลุ้นกันครับกับทีมงานชาลิเปาครับ
ทำคะแนนในหลายทีมงาน
เลขกำกับ 40 90ครับ
โชคดี
3 2 1
ไปเด้อลูก
กับลุ้นกันนะครับลุ้นกันไปครับ
ไปใดนะครับ ไปใดนะครับ
ครับเป็นองศาที่
การล่มเรือเด้อเป็นไปที่ลม
ไปใดนะครับองศาบ่งามครับอยากลมๆเนี่ยครับ
ลองดูกันนะครับ
ไปใดอยู่นะครับ
เป็นเที่ยงพอธรรมดา
40 90 50เพียงครับบ่ธรรมดาครับสำหรับเลขกำกับ
นี่
รอครับรอครับ
ครับผม
รุ่นชาลิเปาครับ รุ่นชาลิเปาครับ
เด็กดำด้านขวาของ ด้านซ้ายของดำปุยปุย
พอใส่ลูกพี่
กำลังได้20นะครับ
ครับผม นะ เบิ่งกันไปนะ
ตอนนี้ได้30นะครับ
กับแข่งทำเวลานะครับชัดเจนตลอดท่าน ตามลงมา ครับผมกับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ที่เคารพรัก340
340ครับชาลิเปาครับ